สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเอะนะคะ หรือช่องสุพิชา Channel ก็วันนี้เอนะคะจะมาแนะนำท่าใหม่นะคะท่าเปิดตัวใหม่ในเกม Free Fire นะคะ บลูดราก้อน บอกได้เลยว่าสวยและโดนใจใครหลายๆคนนะ เพราะสำหรับเอเอว่าสวยมากๆ เอก็เลยเลือกที่จะเติมเพชรเพื่อเอาท่านี้ไปเลยค่ะ ตอนนี้เอก็มีเพชรอยู่ สองพัน นะคะ งั้นก็ไปดูกันเลยค่ะว่าเพชร สองพัน น่ะจะหมดตู้ไหม ก็คือแบบ หืม มันสวยอะ สวยจนต้องอยากได้อะ และประเด็นเพิ่งเข้าเซิร์ฟไทยเมื่อคืนเลยนะคะ ก็เอก็จัดมาเลย บอกเลยสวยโดนใจใครหลายๆคน เพราะว่าเอก็ชอบเลย ถูกใจมาก รอบแรกที่เอะหมุนก็อยู่ที่ เก้า เพชรค่ะ รอบสองก็ ยี่สิบเก้า รอบที่สามก็ สี่สิบเก้า เพชร รอบที่สี่ แปดสิบเก้า เพชร รอบที่ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เพชร รอบที่หก สองร้อยห้าสิบเก้า เพชร รอบที่เจ็ด สามร้อยห้าสิบเก้า เพชร รอบที่แปด สี่ร้อยห้าสิบเก้า เพชรนะคะ เอก็จะมารวมให้ละกันว่าสำหรับคนที่ดวงดีเกินแบบเอ ดวงดีเกินของใครๆหลายคนที่แบบเอะจะหมดกี่เพชร ก็ได้ตามนี้เลยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง เพชรนะคะ สำหรับคนดวงดีเกิน ค่ะ สวัสดีค่ะ งั้นเอก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เอด้วยนะคะ แล้วเอจะมาลงคลิปให้ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย